โรงเรียนประเทียบวิทยาทานมุ่งมั่นสร้างคนดีมีสมรรถนะและอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนและมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ตั้งเป้าหมายบ่มเพาะต้นกล้าถ่ายทอดปลูกฝัง หลักการพึ่งพาตนเองและทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่นำมาปรับใช้เพื่อดำรงชีวิตในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลง จึงมีการดำเนินกิจกรรมที่สร้างทักษะด้านอาชีพอย่างต่อเนื่องด้วยเล็งเห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวนักเรียนส่วนมาก และด้วยทางสำนักงานเกษตรอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพการเกษตร จึงเข้ามาส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนประเทียบวิทยาทานครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2561 โดยในปัจจุบันปีพุทธศักราช 2568 มีสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนประเทียบวิทยาทานจำนวน 37 รายประกอบด้วยชาย 15 รายและหญิง 22 ราย ซึ่งดำเนินการฝึกทักษะทางการเกษตรและกระบวนการเปิดสภายุวเกษตร โดยเน้นยุวเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เพื่อสร้างทักษะทางการเกษตรสามารถพึ่งตนเองได้ มีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพการเกษตรส่งเสริมภาวะความเป็นผู้นำให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจอีกทั้งสร้างแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรมีสถานที่ฝึกปฏิบัติจริงและสามารถนำไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไปได้ การประชุมกลุ่มยุวเกษตรกรมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้สมาชิกยุวเกษตรกรจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำงานร่วมกัน เป็นโอกาสในการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจให้แก่สมาชิกยุวเกษตรกรได้รับประโยชน์ร่วมกันและเป็นเครื่องมือในการติดตามงานของสภายุวเกษตรและกิจกรรมต่างที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มยุวเกษตรกร โดยปกติกลุ่มยุวเกษตรกรจะมีการประชุมกันประมาณเดือนละ1ครั้ง เพื่อทำให้การดำเนินงานและกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรเกิดความต่อเนื่องขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรมีการออกเยี่ยมและนิเทศงานกลุ่มในโอกาสนี้ด้วย กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนประเทียบวิทยาทานมีแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรและสถานที่ฝึกปฏิบัติจริงจำนวน 5 ฐาน ได้แก่ ฐานที่ 1 การขยายพันธุ์พืชเป็นการเพิ่มปริมาณต้นพืชจากต้นที่มีอยู่ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้พืชดำรงสายพันธุ์นั้นไว้ไม่ให้สูญพันธุ์และรักษาลักษณะประจำพันธุ์ให้คงอยู่ ฐานที่ 2 การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าเป็นการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทำได้แม้พื้นที่น้อยให้ผลผลิตเร็วใช้แรงงานน้อยสร้างความมั่นคงทางอาหารและปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อน ฐานที่ 3 ผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมเป็นการปลูกพืชโดยที่ให้รากพืชแช่อยู่ในสารละลายหรือปุ๋ยเพื่อทดแทนธาตุอาหารจากดิน โดยสามารถดัดแปลงวัสดุในการปลูกได้เช่นลังพลาสติกกล่องโฟมถังน้ำที่หาได้จากครัวเรือนไม่มีปัญหาเมื่อไฟฟ้าดับและไม่มีปัญหาเรื่องการขาดน้ำเหมาะสำหรับมือใหม่หัดปลูกสามารถทดลองทำได้ง่ายไม่ต้องลงทุนเยอะและทำได้แม้พื้นที่น้อยให้ผลผลิตเร็ว ฐานที่ 4 ผักสวนครัวปลอดสารพิษเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารและผลิตผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีปลูกฝังการพึ่งพาตนเองและลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ฐานที่ 5 ปุ๋ยหมักและการปรับปรุงบำรุงดิน การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองปลูกฝังการลดการทำลายสิ่งแวดล้อมเช่นการเผาฟางข้าวตอซังลดหมอกควันลดต้นทุนการผลิตพืชเช่นลดการใช้ปุ๋ยเคมีทำให้ต้นทุนลดลงเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดิน การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงแล้วโตเร็วเป็น 3 เท่าและช่วยในการย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดินเพื่อให้พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย การรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อเสริมสร้างทัศนคติของยุวเกษตรกรให้ภูมิใจในคุณค่าของการเกษตร ยอมรับอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีความสำคัญต่อการดำรงชีพและเศรษฐกิจของประเทศ ก้าวทันความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีทักษะอาชีพเกษตรทักษะการดำเนินชีวิตในสังคม โดยเน้นวิธีการเรียนรู้จากประสบการณ์และการปฏิบัติจริง มีความพร้อมในการสืบทอดอาชีพการเกษตรและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศสืบไป
ยุวเกษตรกรโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน